เลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่ประชาชนให้ความสำคัญและมีการตื่นรู้กันมากขึ้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งทั้งสสเขตสสและสบัญชีรายชื่อพรรคนะครับ แล้วก็การลงประชามติของเรื่องของรัฐธรรมนูญ ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมตอนนี้มันก็มีกระแส และก็เสียงแต่ละพรรคก็มีกลยุทธ์กลวิธีในการหาเสียง ถ้าจะให้วิเคราะห์ในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 19 อำเภอเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสที่มาแรงเป็นอันดับต้นๆเลยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือพรรคภูมิใจไทย รองลงมาคือพรรคกล้าธรรม อันที่ 3 คือพรรคประชาชนแล้วก็พรรคอื่นๆ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีเสียงบ้างเราเองต้องมองแบบนี้ครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันต้องมีกระแส แล้วก็มี keyword สำคัญในเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองก็ประชาชนในสุราษฎร์ธานีถือว่ามีการตื่นรู้มากขึ้น ต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาพื้นฐานเสียงของสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เปลี่ยน มาเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ และปัจจุบันนี้ก็จะมีผู้สมัครสสคนเดิมแต่เปลี่ยนพรรคมานะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงการรณรงค์หาเสียงของแต่ละพรรคที่มาที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยก็มีประชาชนทั้งคน3วัยครับวัยเด็กวัยคนทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุได้เข้ามามีส่วนร่วมเยอะมาก สรุปแล้วนะครับในส่วนสุราษฎร์ธานีเนี่ยถ้าเป็นกระแสและ มีกระแสที่คนสนใจมาก แล้วก็เป็นกระแส fever คือต้องบอกว่าตัวเด่นของแต่ละพรรคก็มีตัวเด่นกันทุกพรรคอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนและก็เสียงดีก็คือท่านสุปจีกับท่านศรีหศักดิ์ในเรื่องการทำไปสงครามต่างๆ ส่วนประชาธิปัตย์ก็เอาพรรคคุณอภิสิทธิ์กลับคืนมาก็จะมีกระแส เกิดขึ้นนิดนึงนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้คือในส่วนของสุราษฎร์ธานี ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเจาะเป็นรายเขตเขตไหนทั้ง 19 อำเภอทั้ง 7 เขตเนี่ยเขตไหนเนี่ยจะมีกระแสมาก เราต้องมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นในเขตชุมชนเมืองเนี่ยกระแส คนรุ่นใหม่เนี่ยจะให้ความสนใจพรรค สนใจเลือกพรรคเนี่ย มากกว่าเขต เราต้องยอมรับว่าเด็กส่วนใหญ่จะเลือกพรรคประชาชน แต่คนวัยทำงานวัยที่เนี่ยจะเลือกพรรคสีน้ำเงินพรรคการเมืองเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าตามหลักทฤษฎีทางการเมืองการปกครองมันแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่าย conservative กับฝ่าย conservative คือแปลว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้พรรคการเมืองเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนให้เห็นชัดเจนนะครับถ้าฝ่ายเด็กเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ยังมองว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงให้มันมีการพัฒนาขึ้นมากมันก็เลยมีพรรคการเมืองขึ้นมา แต่ถ้ามองในภาพรวมแต่ละเขตแล้วผมยังมองว่าวันนี้กระแสและเสียงจะเป็นพรรคสีน้ำเงิน ก็คือพรรคภูมิใจไทยมานะครับ ตอนนี้นะครับอะไรแต่ว่าจะถามว่าจะฟันธงว่าทั้ง7เขตจะได้ภูมิใจไทยทั้ง7เขตไหมอันนี้ไม่สามารถตอบได้ แต่ผมว่าภูมิใจไทยมามากกว่าครึ่งหนึ่งมันก็มีพรรคเขียวพรรคกล้าธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในเขต 6 ที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็มันอยู่ที่ว่าในช่วง 3-4 วันนี้ครับว่ากลยุทธ์กลวิธีของการหาเสียงการชูเรื่อง policy ของพรรคการเมืองเนี่ยจะตอบโจทย์ประชาชนไหมเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามีกลุ่มอาชีพ ทำประมงกลุ่มอาชีพทำการเกษตรภาพใหญ่ทั้ง19อำเภอเนี่ยทำอาชีพการเกษตร นโยบายพรรคการเมืองจึงเป็นปัจจัยหลักสำคัญอย่างหนึ่งที่จะตอบโจทย์ประชาชนโซนทะเลก็จะมีนโยบายตอบโจทย์โซนทะเลแบบไหนบ้างโซนข้าวโซนสวนจะทำแบบไหนบ้างอันนี้ครับอันนี้คือในส่วนของภาพรวมของพรรคการเมืองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อาจารย์มองว่าทั้ง7เขต ที่เปลี่ยนน่ะน่าจะเปลี่ยนสักประมาณกี่เขตได้
ถ้าเปลี่ยนประมาณ5เขตครับ ที่เปลี่ยนพรรคนะ ขออนุญาตว่าถ้าเปลี่ยน5เขตนะครับที่เห็นชัดเจนมากวันนี้เราต้องยอมรับว่ากลยุทธ์กลวิธีของพรรคการเมืองมันต้องมีกระแสด้วยถ้ามีกระแสมันต้องบวกเสียง ตอนนี้เราเห็นว่าสื่อโซเชียลหรือว่าถ้าหลักการภาษาทางด้านรัฐศาสตร์เขาเรียกว่าการรณรงค์หาเสียงการใช้แพลตฟอร์มสื่อมีความสำคัญมากเลยวันนี้เราอยู่ต่างอำเภอสื่อแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ Facebook X หรือ TikTok นะครับเราเห็นว่ามีกลยุทธ์ สำคัญมากเลยจะเป็นการดึงดูดและที่สำคัญคือ keyword แล้วคนใต้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาเนี่ยชอบความเป็นชาติความสามัคคีโอเคแหละในเรื่องการเมืองอาจจะมี conflict ในเรื่องความขัดแย้งแต่สุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่าชาติแผ่นดินเนี่ยเป็นใหญ่นะครับก็แต่ละเขตที่ทั้ง7เขตเนี่ยถ้ามีเปลี่ยนในหมายของอาจารย์คือว่าเปลี่ยนในเรื่อง คนเดิมเราจะไม่นับเราจะเปลี่ยนพรรคก็จะเห็นว่าครั้งนี้สุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเป็นคนเดิมแต่เปลี่ยนพรรค ก็ถือว่าเปลี่ยนก็หมายความว่าผมว่าครั้งนี้พรรคภูมิใจไทยจะได้ที่นั่งมากกว่าพรรคอื่นๆในสุราษฎร์ธานีลองลงมาสักเขต2เขตก็จะเป็นพรรคสีเขียวอันนี้ผมขออนุญาตใช้ keyword สีนะครับคือพรรคกล้าธรรมและประชาธิปัตย์ที่ถ้าวิเคราะห์ มีกระแส แต่ต้องดูว่ามันมีเสียงไหมสรุปภาพรวมนะครับว่าสีน้ำเงินกำลังมาแรงณวันนี้แต่ นี่คือเขตแต่ถ้าวิเคราะห์แบบบัญชีรายชื่อก็ต้องยอมรับว่าพรรคส้ม บัญชีรายชื่อเด็กเยาวชนเนี่ย 80% คนรุ่นใหม่ยังต้องการที่จะเปลี่ยนในเรื่องของพรรคส้มเยาวชนนะครับแต่เขตเนี่ยน้ำเงินแต่ถ้าบัญชีรายชื่ออาจจะเป็นอันดับ2หรือ1ประมาณนั้นครับ
Keyword สำคัญนี่กระสุนนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนเขตสสเขตไหม
เราปฏิเสธไม่ได้ครับปัจจุบันนี้ในการเลือกตั้งทุนเราเห็นว่าหลายพรรคการเมืองมันสอว่าที่ผ่านมาการเลือกตั้งการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรที่ทำหน้าที่เป็นปวงชนชาวไทยเนี่ยทุนเป็นสิ่งสำคัญมากทั้งๆที่เรารู้ทั้งรู้ว่าโครงสร้างตำแหน่งเงินตำแหน่งสสไม่ได้กี่บาทครับแต่มันลงทุนเยอะมากเลยทุนจึงมีความสำคัญมากมีกระแสแต่ไม่มีทุนก็ไม่มีเสียง ถ้ามีกระแสแล้วมีทุนแล้วก็ต้องมีเสียงกลับมา แต่ทุนกับกระแสสำคัญมาก ครั้งนี้ผมว่าทุนมีความสำคัญมาก อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายในระบบการเมือง ถ้าพูดในศัพท์ทางด้านการเมืองการคือเขาเรียกวงจรอุบาททางการเมือง การคอร์รัปชันการซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยมันไม่สมควรที่จะมีเกิดขึ้น ในประเทศไทย ถ้าเรายิ่งโกงมากประเทศชาติมันก็จะมีความล้าหลังมาก ถ้าเรายุติการซื้อเสียงขายสิทธิ์มันอยู่ที่ประชาชนด้วยครับว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับชาติบ้านเมืองไหม ถ้าคิดว่าชาติบ้านเมืองมีความสำคัญอย่างมาก ในเรื่องของว่าสส สำคัญเนี่ยอย่ารับเงินแล้วเลือกคนดีเข้าสู่สภา เพราะสส4 ปีทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยในการออกกฎหมายออกระเบียบต่างๆนะครับ ทุนยังมีความสำคัญในปัจจุบันนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับในเรื่องการเมืองการปกครองไทยครับ